สวัสดีท่านผู้ชมกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาเปิดแพ็คยูเว่นะฮะ โอเค เปิดสนุกสนุกกัน สำหรับตัวที่ผมอยากได้ก็มีนี่ฮะหนึ่งแล้วก็ดานิโลสองอีกตัวนึงก็จะเป็น อ่า ที่จริงจะเป็นป็อกบาร์นะครับผม โอเค มาดูตัวแรกกัน เป็นออกไหม เป็นตัวอะไร ตัวแรก ตัวที่ได้คือห้าดาว โอเค ดูครับ เบอร์หก น่าจะดานิโลครับ นั่นไงดานิโลจริงด้วยฮะ สวยครับ โอเคครับ ได้มาได้หนึ่ง เดี๋ยวเปิดต่อกันเลยฮะ ครั้งที่สอง ขอตัวดีหน่อยนะ ครั้งที่สอง ขอตัวที่อยากได้หน่อยนะ ตัวที่อยากได้ออกให้หน่อยนะ โดนครับ ห้าดาวอีกแล้ว
Wow.
ใคร โอ้ ป๊อกบาร์สวย อย่างนี้ละไอ้ยา สวยเลยครับ สวย โอเคครับ ได้ตัวที่อยากได้สองตัวแล้ว มาดูตัวสุดท้ายฮะ มาไหม กองหน้า มาให้หน่อยวลาโฮวิช มาหน่อย มาให้หน่อยเร็ว มา มา มานะ ดูครับว่าจะออกหรือไม่ออก ออกไม่ออก ออกไม่ออก กี่ดาว เราต้องมาลุ้นก่อนว่ากี่ดาว ห้าดาวอีกแล้ว โอ้ ไม่ใช่ครับ สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ด ไม่ใช่นะครับ เป็น อ๋อ คอสติก โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับตัวนี้ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ถึง สามร้อย Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากครับ